ชัยนาท จังหวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางภาคกลางของประเทศไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร และด้วยสภาพภูมิประเทศที่เอื้ออำนวยต่อการตั้งมั่น จึงทำให้จังหวัดชัยนาทเป็นเมืองหน้าด่านที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย และก่อกำเนิดวีรชนคนกล้าที่ต่อสู้กับอริราชศัตรูจนลมหายใจสุดท้ายอย่างขุนสัน หนึ่งในวีรชนบ้านบางระจันที่สละชีพเพื่อปกป้องเอกราชของประเทศ ดังจะเห็นได้จากอนุสาวรีย์ขุนสัน บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอสรรคบุรี ด้วยเหตุนี้เอง ชัยนาทจึงมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และน่าสนใจดังปรากฏในโบราณสถานบริเวณวัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุ หรือวัดมหาธาตุเมืองสัน หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า วัดหัวเมือง หรือวัดศรีสะเมือง ศาสนสถานสำคัญของเมืองโบราณแพรกศรีราชา ริมฝั่งแม่น้ำน้อย ที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยทวารวดี มีความเจริญสูงสุดในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยจะเห็นได้จากรูปแบบศิลปกรรม ของเจดีย์รายรูปทรงต่างๆภายในบริเวณวัด และที่สำคัญคือ เจดีย์กลีบมะเฟืองประดับรูปเทพนม มีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปทั้งสี่ทิศ อีกหนึ่งหลักฐานที่ปรากฏอย่างเด่นชัดภายในบริเวณวัดมหาธาตุเมืองสันแห่งนี้คือ หลวงพ่อหมอ หรือหลวงพ่อหลักเมือง พระพุทธรูปประจำวัดมหาธาตุ พระพุทธรูปที่เก่าแก่อีกองค์หนึ่งที่ได้รับการบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นพระพุทธรูปสกุลช่างเมืองสันที่สมบูรณ์องค์หนึ่งทางประวัติศาสตร์หากจะกล่าวถึงศาสนสถานคู่เมืองของจังหวัดชัยนาทแล้ว วัดธรรมามูลวรวิหาร นับได้ว่ามีความสำคัญต่อจังหวัดชัยนาทเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่เก่าแก่ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น วัดธรรมามูลวรวิหาร ตั้งอยู่บนไหล่เขาธรรมามูล ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตำบลธรรมามูล ห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณ แปด กิโลเมตรภายในวิหารของวัดมีหลวงพ่อธรรมจักร เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติประทับบนฐานรูปดอกบัว ศิลปะประยุกต์สมัยเชียงแสนตอนปลายถึงสุโขทัยตอนต้น ผสมกับสมัยอยุธยา มีรูปพระธรรมจักรปรากฏอยู่กลางฝ่าพระหัตถ์เบื้องขวา วัดป่าคลองมะขามเฒ่า อีกวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เนื่องจากวัดแห่งนี้เคยมีเจ้าอาวาสเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ซึ่งก็คือพระครูวิมลคุณากร หรือที่ชาวบ้านรู้จักในนาม หลวงปู่สุข อีกทั้งยังเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณปากคลองมะขามเฒ่า ห่างจากตัวเมืองชัยนาทประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ว่ากันว่าเครื่องรางของขลังของหลวงปู่สุข ร่ำลือกันในเรื่องของการเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวย และด้วยสภาพภูมิประเทศที่เอื้ออำนวยต่อการเกษตรกรรม เนื่องด้วยมีแม่น้ำถึงสามสายไหลผ่าน นั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน และแม่น้ำน้อย รวมทั้งมีเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งเป็นเขื่อนชลประทานขนาดใหญ่ และมีระบบชลประทานที่ส่งน้ำเพื่อการเกษตร ครอบคลุมพื้นที่กว่าร้อยละหกสิบของจังหวัด จึงทำให้จังหวัดชัยนาทเหมาะสำหรับการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกข้าว และทำให้ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตเมล็ดข้าวพันธุ์ดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย จังหวัดชัยนาทมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย เช่น สวนนกชัยนาท สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดชัยนาท ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ นับได้ว่าเป็นสวนนกที่มีความสมบูรณ์ที่สุดแห่งแรกของประเทศไทย และมีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในกรงนกขนาดใหญ่ มีนกนานาชนิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมและสัมผัสได้อย่างใกล้ชิด นอกจากกรงนกขนาดใหญ่แล้ว ภายในสวนนกชัยนาทยังมีอาคารแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา โดยภายในอาคารมีพันธุ์ปลาน้ำจืดมากมายจัดแสดง ในแบบเป็นตู้ปลาและอุโมงค์ปลา มีพันธุ์ปลาน้ำจืดกว่า ห้าสิบ ชนิด จัดเป็นสถานที่ศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์ปลาน้ำจืดในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และถือเป็นสถานที่พักผ่อนดูปลาที่มีอยู่ในเมืองไทยอีกแห่งหนึ่งด้วย ท้องฟ้าจำลอง ตั้งอยู่ภายในบริเวณสวนนกชัยนาทเช่นกัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาล เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือนักท่องเที่ยวทั่วไปที่สนใจ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้ว จังหวัดชัยนาทยังมีสินค้าที่ขึ้นชื่อ เกิดจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นอีกมากมาย เช่น หุ่นฟางนก ผ้าทอบ้านเนินขาม ผ้าบาติก เครื่องจักสานจากผักตบชวา และนอกจากนี้ ผลไม้ที่ขึ้นชื่ออย่างส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวา ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักโดยทั่วไป เนื่องจากมีคุณสมบัติเด่น กล่าวคือเนื้อส้มโอแห้งกรอบ มีรสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย เนื้อกุ้งขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบหาซื้อเป็นของฝากกลับไปด้วย ของดีในจังหวัดชัยนาทไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้ หากแต่สิ่งที่น่าสนใจของจังหวัดชัยนาทยังมีอีกมากมายหลายอย่าง รอให้นักท่องเที่ยวได้แวะเข้ามาสัมผัสเยี่ยมชมต่อไป